เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับแต่นี่ก็คือเกม Roblox นะครับก็เรียกว่าเป็นเกมที่มันดูอาจจะติงตองแต่ว่าก็มีใครหลายๆคนที่เล่นกันไปตั้งเยอะแล้วนะครับ <laughs> ตกใจนึกว่าฉลามแล้วนี่เก็บปืนยังไงอะเอ้ยมันขับเรือยังไงมันขับเรือยังไงเดี๋ยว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 อ๋อ มันขับเรืออย่างนี้นี่เองถ้าเป็นไปได้ผมอยากจะขอขับไปหาเพื่อนก่อนแล้วกันจะได้มีเพื่อนอยู่เคียงข้างคอยคู่ใจ เฮ้ยอะไรจุดสีอะไรเหลืองๆเมื่อกี้มันอยู่ตรงนั้นยังไงเรายิงไปก่อนเลยได้งั้นนะ reload กระสุน เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ จริงๆผมสงสัยหลายๆคนมามากเลยนะคือหลายๆคนเขาไม่ขึ้นเกาะเนี่ยผมจะสงสัยว่า <laughs> ถ้าเราเล่นไม่ซื่อล่ะถ้าเราเล่นไม่ซื่อเนี่ยเรา <laughs> เรือจมไปเลยถ้าหากเราเล่นไม่ซื่อที่จะไม่เลือกอยู่บนเรือแล้วขึ้นเกาะ <laughs> อ๋อมันขึ้นไม่ได้นี่เองแล้วเราเรือจมไปแล้วเพื่อนขอเราขึ้นด้วย เพื่อนเพื่อนใจดีไหมโอเค เพื่อน มาใจดีเพื่อนใจดีเอ้ยอย่าพึ่งบุ๋มอย่าพึ่งบุ๋ม เฮ้ยเอ้า โอเคท่านผู้ชมตอนนี้ผมตัดสินใจที่จะเปลี่ยนเซิร์ฟมันไม่ไหวจริงไอเซิร์ฟเมื่อกี้นี้มันเหมือนมันเหมือนแบบ เป็นเซิร์ฟที่มีแต่คนโหดๆอะนึกออกว่าเหมือนแบบ มันเป็นการบูลลี่รังแกฉลามน้อยกันไปอันนี้มันไม่พวกฝั่งมนุษย์ก็โหดไปตานี้ฉลามน่าจะโหดเกินไปดูดิโหตัวแบบยักษ์ใหญ่ยักษ์เลยอะใหญ่เบิ้มอะโอ้โห ดูดิโหแล้วดูพวก คนเรือคนเรือนี่เรียกว่าขับแบบขับเรือหนีกันให้ควักเลย ดูนั่น นั่นหนีเลยไหนฉลามอ่ะเออว่าแต่ฉลามมันไปอยู่ตรงไหนอ่ะ <laughs> อ๋ออยู่นี่นั่นเองโอ้โหพังทลาย ระเนระนาดพังพินาศหมดแล้วโอ้โห มันเละเป็นเหมือนเศษกระดาษเลยอะแบบปุยว่อนเลยแบบปิวอื้อหือฉลามน่าจะชนะขาดหรอโอ้โห เฮ้ยมีเรือเรือเยอะแบบเยอะมากครับเยอะมากอ่ะโอ้โหไททานิคโอ้โหถ้าขึ้นเรือนี้ที่รับรองรู้ได้เลยว่าว่าไม่ต้องสู้อ่ะแบบล่มแน่เลยแค่ชื่อเรือก็รู้นะว่าเดี๋ยวมันต้องจมไททานิค ใครมันจะไปขึ้นวะเนี่ยโห banana boat เอาจริงดิขี่ banana boat สู้กับฉลามวะเนี่ย อันนี้ดูเหมือนว่าไม่ขายแล้วนะแต่ฉลามโอ้โหฉลามมีแค่นี้ ส่วนอัมเบอรี่ โอ้โห นี่ถ้าซื้อไปนี่ก็เท่ากับฉลามไม่มีโอกาสสู้เลยมั้งเนี่ยแต่ว่าเราจะไม่สู้มันดูน่าจะโหดร้ายทารุณเกินไปแล้วแล้วนั่นอะไรแล้วนั่นอะไรนะ นั่นอะไร เรามาดูวิวรอบๆกันก่อนดีกว่านี่โอ้โห งานศิลปกรรมชั้นยอดไม่มีการขู่ผู้เล่นใหม่ใดๆทั้งสิ้นส่วนทางด้านหลังก็จะเป็นโอ้โห นี่มันหลอกขายกันตรงๆเลยนี่เป็นของที่ซื้อได้แต่แต่เฉพาะ Robux เท่านั้นนะครับต้องเป็น Robux เท่านั้นคนอื่นก็คือต้องเสียตังค์เติม <laughs> ซึ่งเราจะไม่ซื้อมันเราไม่มีตังค์หรือเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะเราเดินออกมาตรงนี้ได้แล้วถ้าเราอย่างนี้เป็นอย่างนี้เราจะออกไปได้ไหมเราจะออกไปสู่โลกกว้างได้ไหมไปไปอ๋อนึกว่าออกได้นะครับถ้าออกได้นี่คือมีมอนส์เอาว่ามีคนรอดนึกว่าจะตายกันหมดทุกคนแล้วนะครับเนี่ย เอ้า Shark has been killed ได้ไงกันน่ะ เดี๋ยวดิไม่ใช่ว่าฉลามรอดหรอ ก็เมื่อกี้ฉลามไม่ได้โดนฆ่า โหแต่โอ้โหแบบนี้ก็ไม่ต่างกันนะดูดิดูซากเศษซากเรือระเนระนาดเลย เราเพิ่มโอกาสจากการเป็นฉลามแค่สามเปอร์เซ็นต์เมื่อกี้นี้เป็นสี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ <laughs> ตรงนี้ว่ายน้ำได้แต่เราว่ายออกไปไม่ได้อยู่ดีนะครับยังว่ายได้แค่นี้เราเลือกเป็นเรือเดิมเลยกันไม่เราลองเอาเป็นเรือดีๆกับเขาบ้างดีกว่าเรือเรืออย่างเงี้ยอ่า เรือที่มันต้องฆ่าฉลามได้มันต้องเป็นเรือที่น่าจะดูรวดเร็วว่องไวใช่ไหมล่ะโอเค invite to join เอ้ยมันมีเพื่อนแบบเชิญเราไป ร่วมลงเรือกับเขาด้วยนะแต่ว่าเราน่าจะไม่ไปแล้วกันน่าจะขับเป็นเป็นแบบคอยสอดส่องแล้วกันโอ้ามันเป็นเรือในร่มเงี้ยเหรอแบบนี้มันก็ยิงฉลามยากดิมันเหมือนเป็นเรือที่แบบต้องมีเพื่อนอยู่ด้วยอ่ะ สงสัยแล้วเลือกเรือไม่ผิดลำแล้วนะเนี่ย โอเคเราเปิดไฟได้ใช่ไหมโหแต่ตัวโอ้ <laughs> คีบมันบั๊กคีบมันบั๊กอ๋อเปิดไฟได้ด้วยเปิดเพลงไม่เอา <laughs> บีบแต่ได้ด้วยโอ้ โอเคเราขับไปหาเพื่อนเราก่อนดีกว่า เราน่าจะอยู่ใกล้เพื่อนไว้เอ้ยไม่ไอฉลามไอไอชะไอชะไอชะไอเอชา ฉลามมันออกเกมอ่ะ โอ้ แต่เราลองทักดีกว่าดีกว่านะครับทักประชาชนทักทายประชาชน คนไทย <laughs> ขอ เสียงหน่อย เออคนไทยขอเสียงหน่อยไหนดูดิจะมีคนตอบเปล่า <laughs> น่าน่าจะมีคนตอบอยู่บ้างเลยนะมันน่าจะมีคนไทยบ้างเลย เชื่อเหอะ แล้วดูเรือผม โอ้ เรือนี้ดูแบบงอกง่อยมากอ่ะบีบแตรได้ด้วยเหรอ เรืออย่างนี้ยังบีบแตรได้อีกปีแตรด้วยไม่รู้ว่ามันเอาแตรไปไว้ตรงไหนรู้แต่ฉลามมาแล้วฉลามมาแล้วโอเคเราดีฟรอ รู้สึกว่าฉลามเราไม่รู้ว่าเราไม่รู้ว่าเราต้องทำไงรู้แต่เราเกาะเพื่อนเราไว้ดีกว่า เฮ้ยเพื่อนตรงนั้นตรงนั้นเพื่อนเรามีกรงกรงด้วยนี่ เพื่อนเราขอไปด้วย เพื่อนมีกรงอ่ะเพื่อนเฮ้ยฉลาม เรายิงก่อนครับเรายิงก่อน เอาไม่โดนเลยเหรอ ไม่น่าไม่น่าได้ไม่น่าเป็นงี้เราขับไปใกล้กว่านี้ ได้โดน เออ มา มา เอาไป เราหน่วยกล้าตายอยู่แล้วเราขับชนฉลามแม่ง <laughs> เราขับขับดีไปชน เราโดดลงไปยิง <laughs> เราโดดลงไปยิงเงี้ยแหละ เอาดิฉลามคุณฉลาม มันเป็นการฆ่าฉลามที่ทารุณกรรมมาก เมื่อกี้แบบเหมือนทารุณกรรมจัดๆแต่แบบกระโดดลงไปยิง เฮ้ย เฮ้ยเรางั้นหมายความว่าเราจะได้อยู่บนเรือไททานิคใช่ป่ะ เฮ้ยมีมันดีอย่างเงี้ยอ๋อ คือเราจะได้เป็นคือมันจะมีฉลามหลายตัวใช่ป่ะตาเนี้ยโอเคเข้าใจแล้วมีฉลามสองตัวแล้วก็จะมีเราคอยปกป้องฉลามจากเรือไททานิคไม่ให้เรือไททานิคมันล่ม อ๋อ get แล้ว go on my heart must go on near far wherever you are I believe that <laughs> เออ ฉลามตัวที่หนึ่งถูกปล่อยออกมาแล้วเป็นฉลามขาวดำๆเอ้าแล้วเราทำอะไรเนี่ยแดบอยู่เหรออ๋อเรือนี้รู้สึกว่า จะสามารถขับเคลื่อนได้แต่เรายังไม่ขับหรอก เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะเพื่อน ไม่เอาเพื่อนน่ากลัวเพื่อนน่ากลัว ปิดมันไปเลยเพื่อนปิดมันไปเลยเอ้าเพื่อนไอ้ ชิบเป่งแล้วเพื่อนปล่อยเราเพื่อนปล่อยเรือครับเพื่อน โอเคเราจะเป็นหน่วยองครักษ์เรือครับเราจะปกป้องไม่ให้เรือมัน มันล่มจมอะนะครับก็อย่างที่บอกนะครับคือ จะจะบีบแต่อะไรนักหนาเดี๋ยวมันรู้ตัว เป้าหมายของเราก็คือทำให้เรือลำนี้นะครับสามารถอยู่รอดต่อไปนะครับไม่ล่มจนกว่าจะหมดเวลาสองร้อยวินาทีนี้ ซึ่งสิ่งที่เราต้องทำก็คือคอยปกป้องพิทักษ์เรืออย่างนี้ต่อไปเราก็จะขับไปตามริมตามเส้นอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ เผื่อเจอฉลามเราจะได้คอยยิงฉลามได้ทันทีมันบีบแต่เหมือนมันไม่กลัวเลยอะโอ้โหแต่เรือมันใหญ่มากเลยเนี่ยมันมันสมเป็นเรือไททานิกอะถึงมันจะไม่เท่าของจริงเฮ้ยฉลาม ฉลามครับ เราเล่นมุกเดิมเราเล่นมุกเดิม ขับไปจอเลย โอ๊ย เฮ้ยเลือดมันมันเหมือนมันไม่ลดเลยว่ะ เดี๋ยวดิทำไมเหมือนเลือดมันไม่ลดเลย ไม่เรือ เรือเราเละเทะหมดแล้ว <laughs> ไอ้ฉลามบ้าไอ้ฉลามบ้า อ๋อมันมีสองตัวเงี้ยเหรอโอ้โหเราขับหนีก่อนเลยแล้วกันเราขับหนีก่อนเฮ้ยตอนนั้นตรงนั้นมีฉลามอีกฉลามมันจะไปเล่นงานเรือแล้วมั้งน่ะ <laughs> ทำไมมันอยู่นิ่งๆงั้นเลยวะ มา ขอพี่ยิงหน่อยเถอะ <laughs> เข้าเป้าแล้วดังกิ้งกิ้ง ได้เอ้า ฉลามหายไปตัวหนึ่งแล้วแสดงว่าไอ้ฉลามฝั่งนี้มันออกเกมไปนะครับ โอเคเพื่อนเราขับไปต่อเลย อ๋อ ว่าแล้วทำไมเรายิงไม่โดนคือถ้าหากเรานั่งเรืออยู่กระสุนมันจะไม่เลี้ยวใช่ป่ะมันจะไม่ไปด้านข้างตามที่เราเล็ง สุดยอดมากเพื่อนนายกล้าหาญมาก เอ้า ไม่ได้แล้วเฮ้ย โอ้โหเฉียว ขอยิงหน่อยไอ้ฉลาม นี่โดนโดนอืม ยังได้อยู่เว้ยยังได้อยู่เว้ยอยู่ท้ายเรือนี่แหละ เรายิงแม่นสักอย่างอยู่แล้ว เฮ้ยฉลามมาไปนู่นละเราต้องปกป้องเรือรู้สึกว่าตอนนี้เรือจะยังไม่จมนะแค่พังไปส่วนหนึ่ง โอเค เฮ้ยมันอยู่นู่นมันอยู่นู่นเพื่อนเข้าไปใกล้เข้าไปใกล้กว่านี้เข้าไปใกล้กว่านี้ เราต้องเราต้องจัดการมันเพื่อนเราต้องจัดการมัน เราดำลงไปเองเลยก็ได้อะ เพื่อนมาเรายอมพีพีกายเพื่อไททานิกเรายอมพีกายเพื่อไททานิก มาดิ <laughs> ขับไล่ฉลามมันอย่างเงี้ยแหละ โอ้ยรู้สึกว่ามันจะหนีไปแล้วเราต้องหาเรือขึ้นก่อนเอาเรือเรือจมไปแล้ว <laughs> ไม่มีเรือไหมอ๋อมีเรือเรือเราอยู่นี่ โอเคเพื่อนไปต่อเลยนี่ไงเรือเรายังไม่ล่มแต่เรือเราเอียงแล้ว <laughs> ถึงจะไม่ล่มแต่ก็เอียงแล้วเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะฉลามเหมือนมันอยู่โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหฉลามที่ก็ออกเกม ฉลามบอกกูไม่เล่นดีต่อไปแล้ว